สีเทียนก็หัก
เอ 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 อืม เอ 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 อืม เอ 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 อืม เอ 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 เอ
สวยค่ะทำไปเลย
แม่ ป้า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 
ป๊าป๊าดูผ้าพันคอเขาเขาอยากให้ดูผ้าพันคอเขา
โอ้สวยสวย
ผ้าพันคอหลาย
น้องมีนระบายสีเพนกวินค่ะ การบ้านวันนี้ส่งคุณครูนิวค่ะ
สีแดง สีม่วง สีเนื้อ สี สีฟ้า สีสีสีเหลือง
โอเคเก่งมากพูดสีอีก
เอ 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 อืม เอ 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 เอ
แม่ดึงให้
ยางสีส้ม
เอ เอ
รองเท้าสีน้ำเงิน
เอ เอ
เนี่ยแขนเขาถึงนี่เลยลูกแขนเขาถึงนี่เลยแขนเพนกวิน เอาสีฟ้าเลยโอ้สวยสวย
ส้ม เป็นสีส้ม
เอ ไอ้พออยู่นี่เอ เอ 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 เอ
สวยลูกสวย
เอ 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 เอ
ว้าว
อย่าไปเล่นลูกอย่าไปเล่นหมดแล้วเดี๋ยวค่อยกินใหม่ค่ะ เอามาระบายเร็วคุณเจง เดี๋ยวคุณแม่ซื้อให้มาอย่าไปเปิดนะเลอะมือเลอะมือค่ะเลอะมือ เอาวางลงแล้วคนเจงแล้ว ระบายสีการบ้านต่อได้ไว้ส่งคุณครูวันอังคารทีเดียวลูก อืม ไม่เอาสีอื่นเหรอลูกเอาสีเหลืองสีอ๋อเอาในผ้าพันคอเหรอคะ
หนูชอบ มันไม่ใช่ มันผ้าพันคอสี
เออเอาหลากสีเหมือนกันเลย อืม โอ้สวยจะให้ออกขอบลูกอย่าให้เลย
แม่ดูหนูทำตรงฝนมันแฉะตรงนี้ด้วย
เออ ค่ะไม่เป็นไรหรอกเออทำไปเลย
ไม่เวลาฝนมันแฉะมันต้องมีน้ำด้วย
อืมอืม
แม่เวลาฝนตกระบายเป็นสีน้ำเงินได้ไหม
ได้ได้หมดเลยลูก ได้ค่ะทำไปเลยลูก
เฮ้ยระบายตามทำไม
ไม่เป็นไรน้องระบายให้น้องทำเลยลูกเออ ความคิดสร้างสรรค์
ฟัน ฟัน ฟันหนูก็ป่วยเยอะเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ป่วยเยอะเหมือน
อืม อืม ก็สังเกตดูมือน้องดูมือดูเท้าว่าน้องมีตุ่มมีผื่นไหม มีไหมลูก มีไหม <laughs> เดี๋ยวคุณแม่ดูให้
ไม่มี ไม่มี
เออเดี๋ยวคุณแม่ดูให้ต้องอาบน้ำทำความสะอาด
ไม่มี
ค่ะเพราะว่าเพื่อนเป็นมือเท้าปากเอาลงลูกเอาลงเร็ว
ไม่มี
ค่ะค่ะ ของครูไลน์มาบอกเพื่อนเป็นมือเท้าปากเยอะ เออสีแดงสวยเลยอ่ะอืม
หนู หนูล่ะ
ไม่เป็นหรอกลูกไม่เป็นค่ะ
ไม่
ค่ะ
หนูเป็น
ไม่เป็นลูกโรคมือเท้าปากอันตรายเป็นตุ่มเพื่อนเป็นหลายคนโรงเรียนก็เลยหยุดโรงเรียนวันนี้
เพื่ออะไร เพื่ออะไร
ไปวันอังคารทีเดียว
แล้วห้องหนูเนาะ และหนูหยุดไหม
หยุดลูกไปวันอังคารทีเดียวลูก
อ้าว
พรุ่งนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ
น้องมีนอะไร
เอไม่หยุดหยุดไม่ต้องพูดลูกมาขยับออกไปลูกเอ เอ
คุณครูไปเก็บถังข้าวไม่ให้พี่พี่ไปเลยหนูไม่ให้พี่พี่ไปเก็บถังข้าวหนูไม่เห็นจะร้องเลย
ค่ะ
น้ำกับหนู ฉี่พร้อมกันแต่ไม่ได้ล็อกประตู
ค่ะ
แล้วคุณครูดุน้ำไหมคุณครูไปเก็บถัง คุณครูไม่เห็นคุณคุณครู
น้องมีไม่นอนเหรอ
คุณครู
คุณครูบอกว่าถ้าใครไม่ดูดนิ้วก็ไม่เป็น เพราะว่าที่ห้องน่ะมันเล่นกันแล้วก็จับมือกันแล้วก็มาอม
แต่หนูไม่ได้ดู ไม่มีเม็ด มีเม็ด
หนูใส่แมสเหรอ
เม็ดอยู่อยู่ในปากเม็ด ปินมีเม็ด
อ๋อ ปิ่นมีเม็ดในปาก เหรอลูกใครบอก
ต้องไปหาหมอคุณครูนิว
อ๋อ แล้วนี่คุณครูไม่ให้อมมือใช่ไหม ปิ่นมาโรงเรียนไหมวันนี้
ไม่
อ๋อ แสดงว่าเพื่อนที่ชื่อปิ่นเป็นเมื่อวานมาไหม
ไม่มา
ไม่มา อืม อ๋อ ปิ่นมีเม็ดที่ปากก็เลยไปหาหมอพ่อ อืม
มีนี้ด้วย ปิ่นสัญลักษณ์อะไร
อืม อืม
สัญลักษณ์ชอชิง
อืม อ่ะ ระบายลูก ระบายต่อจะได้เสร็จ
ไหนมีนบอกว่าสัญไหนมีนบอกว่ามีคือสัญลักษณ์ชอชิง
อุ้ยจะเอาเอาสีโดนหน้า
และ
อ่ะทำทำ
และสัญลักษณ์
ทำลูกทำ ทำเด้อ
ปิ่นสัญลักษณ์อะไร
ก็ชอชิงจะสิ
ไหนมีนบอกว่ามีนสัญลักษณ์ชอชิง
อ้าวก็หนู
แล้วน้องน้ำมนต์เล่นกับน้องมีนทุกวันเลยนะ ช่วงนี้ทำฮัลโหลฮัลโหลน้องมีนบ่ยอมให้น้องเล่นจับขาจับไอ้น้องเป็นไรแล้ว ถ้าเราไม่เป็นเนาะพ่อเนาะ อืม อย่าเพิ่งจับน้องนะลูกช่วงนี้เด้อ
มันเป็นมือเท้าเปล่า
ไม่ได้เป็น แต่ว่าอย่าเพิ่งเพราะว่าเพื่อนเป็น ต้องสังเกตอาการก่อนลูก ถ้าเป็นมันจะมีไข้ อีนางยุงกัดมาจากโรงเรียนนี่นี่
ไม่กับแค่ขา
อืม ตุ้มยังใหญ่เลยพ่อ อ่ะระบายระบายลูกไม่เป็นไร
พ่อจะมาฉีดยากันยุง
อืม ให้แม่ดู
แม่อยู่กับ
ค่ะค่ะ
แม่เด็กหญิงมีตัวอะไรบ้าง
สระเอดอเด็ก ไม้ไต่คูกอไก่ คำว่าเด็กอ่ะ
คุณแม่อันนี้ระบาย
หญิงอ่ะ
หอหีบยอหญิงสระอิงองู
แม่นิวต้องระบาย
โอเค
ค่ะระบายภาษาอังกฤษด้วยค่ะครูบอก
แล้ว เสื้อกันฝนของน้องของ ของเด็กชาย
นัทพงศ์
วัฒฐาน
ชื่อใครณัฐพงศ์
ก็น้องน้ำมนต์สิ
เด็กหญิง
เป็นนัทพงศ์
ณัฐพงศ์นามสกุลอะไรหรอ
จัดจัดจุติวงศ์ครับ
แม่อยู่กับเด็กแรก
พี่ลูกว่ายุ่งกัดไหนตรงไหนลูกแม่จับกล้องอยู่
อืม
อ๋อ อันที่กลับมาตรงนี้เราไม่ทายาให้
อืม อืม
แม่สีหนูจะหักอ่ะ
กลับมา น่าระบายไปก่อนกลับมาระบาดอีกแล้วจนได้เนาะมือเท้าปากเนาะตอนนั้นห้องน้องไม้เอาไปหักทำไมเหรอลูก
ก็มันหักเองอะ
เอาระบาย เดี๋ยวเราจะได้เสร็จลูก
เพื่อนน้องมีนมีแต่คนอมนิ้ว ใช่ปะ ใช่ไหมมีน ใช่ไหม
ใช
น้องมีนจะไปจับแล้วสิ่ลูกจับเหมือนที่น้องมีนจับเออ
ใครอมนิ้วบ้าง
อย่าเพิ่งชวนน้องคุยลูกให้น้องทำการบ้าน
ตีน
ใคร
พี่มีนไม่จับแบบนั้นค่ะไม่ถูกวิธีค่ะจับเหมือนเดิมค่ะถ้างั้นจะออกนอกกรอบเลยเออจับเหมือนเดิมแล้ว
ก็มันเลื่อนมันเป็นแบบนี้อ่ะ
จับไม่ลูกกันเร็ว
ก็สีหากับสี
อืม
แม่หน่อย
เสื้อ สี เขียว
เอ
ของหนู
เอ
พี่ไม้ไม่ได้ตั้งใจลูกมันตกเองพี่ไม้เก็บให้น้องหน่อยลูก
มันโดดทำตก
มามามา
เก็บให้น้องหน่อยลูก
ไม่ไปไปนู่น
ยิง
ไปไปนู่นไป
ไม่ปล่อยปล่อยให้น้องทำเองไม่เอาค่ะไม่เอาไม่เอาค่ะไม่เอาไม่ไม่โมโหลูก
ไม่ พี่ไม้พี่ไม้ขยับไปนู่นลูกเออไปไกล
ไม่โมโหเนี่ยคุณแม่ถ่ายอะไรให้คุณครูกับป้าลุงดูอยู่ลูก
จริงจริงน่าโง่
เขาไม่พูดแบบนี้ไปโรงเรียนมาเขาไม่พูดแบบนี้นะคะ
น่า โง่จริงๆไม่ต้องรักพี่มาหรอกพี่ไม้น่าโง่
ๆอืมพี่ไม้มันจะสว่างสว่างหน่อย
เอาเร็วใกล้จะเสร็จแล้วน้องมีนเร็วๆสิลูกอย่าไปจับนะมันสกปรกลูก น้องมีนมาใกล้จะเสร็จแล้วเร็ว น้องมีนคะ เดี๋ยวไปตำตกเองนะลูก
นก ต่อ
นี่แหละทำไมคุณแม่ถึงห้ามไม่ให้กินขนมของเพื่อนกินอะไรถ้าเขาเป็นโรคแบบนี้มันจะติดกัน เข้าใจไหมมีน
แม่หนูกินขนมเขาจะ
กินของใคร
กินขนม
เออนั่นแหละลูก เอาให้หมดสีขาวลูกเอาให้หมดสีขาวด้วยนั่นเออให้สีขาวหายให้หมดเลย เออนั่นแหละดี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 ลูกดีดี จอกนอกกรอบไปหาสีฟ้าอย่าทำแรงจะไปโดนนั่น เขาบอกให้เบาๆจากสวยๆเห็นไหมนี่มาโดนสีฟ้าเลย
อ้าวคุณครูไม่ว่าเหรอ
อืม อย่าให้โดนสีฟ้าสิอ่ะพ่ออ่ะ ขาขาเพนกวินค่ะ ขาเพนกวินสีอะไรลูก
แม่นี่อ่านว่าอะไร
สีชมพูไหม เด็กชายอ่ะต่อไปยอยักษ์คำว่าชาย มียอยักษ์ด้วยลูก
ไม่ว่าน้อยเลย
ไม่เป็นไรลูกระบายไปเลยลูกอืม
ชออาชายออยอชาย
อืม
หรืออันนี้ครอบครัวของฉันนี่ฤดูฝน
โอเค
ทำอีก
เขียนหนังสือบ้างค่ะไม่วาดแล้ววาดแค่นี้พอลูก
แม่ขอโทษ
นี่
ให้น้องดูด้วยอย่ามาใกล้น้องไหลให้น้องดูด้วย
หน่อย
ทุกทีเลยโอ๊ย
ไม่
นานดินสอแทงตาเจ้าของเราหรอก
ไม่
ไหน
ให้น้องดูเฉยๆเออน่ะอ่ะอ่ะสวยไหมลูก
ให้ดูก่อน
อ่ะเร็วอ่ะอ่ะน้องมีนอ่ะ
โน่น
ครอบครัวกับ
ไม่
ไหนของพี่ไม้มาเข้ากล้องดิลูกไหนของพี่ไม้
ขยับไปโน่นลูกขยับไปโน่น
อ่ะอ่ะตั้งมาตั้งมานี่ของพี่ไม้ค่ะพี่ไม้วาดรูประบายสีวันนี้ค่ะป้าลุงสวยไหมคะอ่ะทีนี้มาดูน้องมีนต่อเลยค่ะ ของน้องมีนก็จะเสร็จแล้วค่ะอ่ะ
หลวงตา ต่อไปตัว
เดี๋ยวให้ออกกรอบสิลูกสวยแล้วเออโอเค คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะป้าลุงกับภาพเพนกวินสวยๆค่ะไหนยกให้ป้าลุงดูลูกเดี๋ยวภาษาอังกฤษเขาระบายทีหลังยกยกเพนกวินให้ป้าลุงดูก่อน
แม่หนูเรียนภาษาอังกฤษ
โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะกับภาพเพนกวินสวยๆค่ะ